มา ชน ซัด สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มอีหยัง
โจ๊ะจ๊ะ
เออ โจ๊ะจ๊ะ โจ๊ะจ๊ะ มานี่ก็มาครับ ลูกชายหล่าคือเก่าครับ คลิปนี้ก็มากินหยัง ปลาหมึกย่างซีฟู้ด มาแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ นี่ปลาหมึกเป็นโตงามๆนี่ครับ สดๆย่างใหม่ๆแม่นบ่
แม่น
โอ้ เดี๋ยวลูกชายหล่าสิกิน อ้าว มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยๆด้วยกันนะครับ ปลาหมึกย่างสดๆเลยครับ อ่ะ สำหรับพ่อใหญ่ตั้มบ่ต้องเว้าหลาย เฮ็ดจั่งใด
ซัด
อ้าว ซัดเลย ผักแกล้มกันนี่แหละครับ มีผักกาด ต้นหอม โหระพา ผักชี แล้วก็มีผักสลัดครับ อ้าว ซัดเลย ซัดเลยลูก อ่ะ ซัด ซัด โอ้โห นี่มีโตบักนี้ เอาไม่ออก เอานี่บ่ เอานี่ใช่ไหม อ่ะ จับเลย ลุยเลย อันนี้หนวด ลูกชายหล่าเพิ่นมากินหนวดครับ โอ้โห จิ้ม จิ้มเป็นไงล่ะ
ซัด
เป็นไง รสชาติ
อร่อย
ไหนๆ ซัดพี่น้อง ซัด อันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องหยังหลายครับ ย่างแบบดิบๆนะครับ แบบสดๆ แบบบ่ต้องปรุงหลาย มันจะหอมปลาหมึกนะ มันจะหอมแบบธรรมชาติ หอมกลิ่นใหม่ๆนิดนึง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจัดๆนะครับ จัดจ้าน เป็นไง ซัด มาแซ่บๆกันนะครับมื้อนี้ จี๊ดจ๊าด เผ็ดเลย เผ็ดใช่ไหม ผมแค่หลายกินเผ็ดบ่ได้ค่อยได้ครับ แต่ว่าซีฟู้ดมันก็ได้การอยู่นะ หนวด
ซัด
ซัด โอเคกันนี่ น้ำจิ้ม พี่น้อง ซัด บามบามเลยบัดนี้ บ่ต้องน้ำหมักหยังหลายครับพี่น้อง เพราะว่าปลาหมึกเนี่ย ย่างแบบธรรมชาติ มันจะมีกลิ่นไหม้แน่ครับ มันจะหอม หอมแซ่บ จะแบบ เอามา มา ชน ซัด หอม
หอมถ่าน
หอมถ่าน สุดยอด หอมติดจมูก หอมกลิ่นไหม้ หอมถ่าน ลูกชายบอก สุดยอดพี่น้อง มาแซ่บๆ กันนะครับ เมนูเด็ดสำหรับมื้อนี้ครับ ปลาหมึกแล้วก็ย่างราด
ซีอิ๊ว เอ้ย ไม่ใช่
ซีอิ๊ว ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ไม่ซีอิ๊ว ซัดพี่น้อง ซัด ต้องยกนิ้วอีหลี เมนูนี้นะ มันน้ำจิ้มมันสิจี๊ดเลยพี่น้อง เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ จี๊ดจ๊าดนะ ตัวนี้พี่น้อง โอ้ ฝ่ามือเนี่ย กินไปเคิ่งหนึ่งแล้วนี่ แซ่บ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับผู้ติดตามที่เข้ามาเบิ่งใหม่ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้พ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะกับลูกชายหลานด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ กดถูกให้แน่เด้อ จี๊ดจ๊าดบ่ กำลังดีนะ มันกำลังดีนะ มันกำลังแบบการกินอะ กรอบหอมๆ
ครับ
แซ่บๆ พี่น้อง นี่ นี่ต่อ เป็นไง สุดยอดนะ มันจะจี๊ดจ๊าดมากเลย ขึ้นสมองเลยอะ ราดจิ้มเผ็ดๆ พี่น้อง ซัดนำกันพี่น้องเด้อ ซัด เผ็ดบ่ ซัด ซัด
ซัด
มักหลาย ปลาหมึกย่างหอมๆ สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้ บ่อยากเว้าเลย อ่ะ เพื่อเอฟซี ซัด
ซัด
เหงื่อแตก เหงื่อแตกเลยพี่น้องเลย ขี้มูกน้ำตาไหลเลยอะ เผ็ดตื้อตันอีหลีพี่น้อง ตัวนี้พี่น้องเลย โอ้ย มันก็ฝ่ามืออีก อ่ะ ลุย
ลุย
อ่ะ ซัด
ซัด
สุดยอดเลย ฮะ ไปก่อนครับ อ่ะ ไป คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะกับลูกชายหลามื้อนี้ เมนูปลาหมึกย่าง น้ำจิ้ม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง เผ็ดจี๊ดจ๊าดได้ใจอีหลีเหรอ ซัด เป็นไง เผ็ด ไปคำ เพื่อพี่น้อง ข้าด่าเผ็ดแฮง พ่อแม่พี่น้อง ฮะ ส่วน ชน ชนเลย ซัดพี่น้อง ผมค่อยเอาไว้แล้ว ทำอยู่แล้วครับผม นี่ครับ
ครับ
เผ็ดคักเลย เผ็ดคัก ปิดคลิป ไปปิดคลิป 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 เดี๋ยว
ยกไม่ขึ้น
ยกไม่ อิ่มหรือว่าเผ็ด
ฮะ
อิ่มหรือเผ็ด